ปันกัมพลายายันตมะยายันติสวาเชโกปะมิสโตโยอุเมหติยายาติสวิกายะ
ซื้อขาตั้งที่ไหน ซื้อขาตั้งเท่า
ละ
อ๋อ
ไหร่
เหนะจะสวาเช
ลาซาด้า
อะไร
ลาซาด้าครับ
เวสสโนราชากถังคัจฉโตปันติโกกะถังจันทนนิตทังนัจจคีตัปปะโมทโนคา
เดี๋ยวให้ ขอ จะสั่งบ้าง
ขาราชินังปะระสัญจะขาริสัญจะหาลีติกัสมานังทิยันติกาสาวะอะชินานิจะปวิสันตังพระหารัญญังกัสมาจิรังนะพัชเรกะหุโนจิรังทาเรนติราชปัปพชิตานรากทังอุสามะยังจิรังมัทธีปณิพะเท เสสติกาสิยานิปทาเจตวาโขมะโกหุมภรานิจะอุสจีรานิทาเรนติกะหังมัสสีหานิสติหานิสสิไวหาหิปริยายัตตวาสิวิกายะ
เล่นเหรอ
ละเหนะยัสสาจะทัจจะอนุจี คีปะหัง คัจฉติปฏิกายัสสะ
อันกลับกล้องให้หน่อย TikTok
มุนุตลาหะถาจะละนาวะสุ
อันนี้ TikTok ไหม
ไม่ครับผมถ่ายเฉยๆไม่
เขติตาสาจะทัจฉะอนุ
ครับ
ทำเป็นไหม
จังคีปะถัง
ไม่เคยทำครับ
อ้าว
ไม่เคยท
คัจฉติปฏิ
หนูทำไม่ได้ลูก
ำไม่เป็น
กายัส
เด็กเด็กไม่ได้เด็ก
ไม่เป็น
สะ
เข้าไม่ได้
อนุต
<laughs>
ราปทาจะละนาวะสุเขติตาปะนุกาหิสุวรรณาหิปีละมานาวะคัจฉติสากทัจฉะอนุจังคีปะหังคัจจติปฏิกายัสสะถาสะ
เราก็ไม่เคยทำ
หัสสะ ปะ นุโตคัจฉิติมาลินีสา
ทำไม่อันนี้ไงใช่ไหม
ก
ใช่
ทัจฉะ
ได้ละ
ใช่
อนุจีรังวนังคัจฉติเกปิกายาสาสิวายัสสุตวานะมะหุง
เห็นไหมเนี่ย นะเยาวชนเด็กน้อยยังมาเข้า
อาตระสเตปุเรสากทัจฉะ
ธรรมะเลย
อนุจังคีวนังคัจฉติทีสุกายาสา
นะ เดี๋ยวก็มาบวชเณรแล้ว
อินทัสสะโคตัสสะอลุกัสสะปะวัสสโต
ไม่ติด
สุตานวานะทัตโต
เนี่ย พาลูกพาหลานมาถือศีลถือธรรมกันนะคะ
ทาติวาลินีวะปะเวทัตติสากทัสสะอนุจังคี
ยุคปัจจุบันนี้เราก็ต้องพึ่งธรรมะ
วะนังคัจฉติ
เห็นไหมเนี่ย
จะเต็มแล้ว
ทิ นุกาสากุ
เทวดาน้อยเนี่ย
นะสะปุตาวะสัญญังทิตวา
สาธุลูกสาธุ
<laughs>
ตุลาวะกังปิลัง
ค่ะให้ทุกคนมา เหมือนหนูแล้วนะ
เยนะ
แล้ว
ลูกนะเด็กๆมาวัด
ทานิ
อันนี้ไปจุดข้างนอกมะไปจุดข้างนอก
นะลูกนะมาถือศีลถือธรรม
สุยังอันตัม
ข้างหน้าหนู นี่จุดตรงนี้จุด
มิหังอุ รังสกุณี
แล้ว
อาตาปุตาวะ
จุดอันนี้เราไปปักข้างนอก
ยังทิตวากุลาวกังกาสา ปัตุธรรมิสามิปิเยปุเตอปัสสติสากุณีอาตาปุตาวะสัญญังทิตวากุลาวตังเตนะเตนะปทา วิสังปิเยปุเตอปัสสติปุรุ รี
อุ้ยอันนี้ดี
วะมหัจฉาปาสุญญังทิตวากุลาวกังนิรังทุเขนะชายิสังสุญญังอัคมิมะปุรังปุรุวีระอตัจฉาปาสุญญังทิตวากุลากังกาสาปตุภวิสามิปิเยปุเตอปัสสติปุรุวีระอปัจฉาปาสุญญทิตวากุลาวกังเตนะเตนะนิสาวิสังปิเยปุเตอปัสสติสา
รวบสิลูก รวบ รวบอย่างนี้ ปิดยัง ปิดแล้วไป ยาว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 โอเคไป เนี่ย ควันเข้าตา
นูนะจากะวากิวะปะละลัสมิงอนุทะเกวิลังทุเขนะชายิสังสุญญังอัคมิมังรังสานูนะจากะวากิวะปะละลัสมิอัตถเกกาสาปุญโยทะวิสามิปิเยปุเตอปัสสติสานูนะจากะวารีวะปะละลัสนู
หลบพาด้วยหลบพาด้วย นี่ปักนู้น
อนุทาเกตะเนเตนะปาทาวิสังปุเยปุเตอปัสสาติอวัญจะเมวิละ
หันปักใกล้ๆมือเราถ้าไปลึกเดี๋ยวโดนมือ
ปันติตาลาชปุตังอทุสกังปัทภาชิสิจะนังลัฏฐามันเยเหตามิชีวกันติตะมันถังปกาเสนโตสัทธาอาหะ
ก้มต่ำๆดิเราอะ ปักใกล้ๆอะปักใกล้ๆ
ตัสสาลาลปิตังสุตวาสัพพาอเตปุเร